สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง FUNNYMANDER นะครับผม ช่องที่เกมเป็นแค่ฉากบังหน้านะครับ เรื่องจริงคือมุกแป๊กนะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรนะฮะสำหรับเกมนี้ เอ่อ อยู่กับเกม Medieval นะครับผม เกมที่เราจะได้กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ที่แสนดีนะฮะ จะต้องดูแลชาวบ้านน้อยๆของเรานะครับผม มาเริ่มกันเลย นี่คือการอัดครั้งที่สองนะครับ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะฮะ แต่ว่าคอมดับครับผม โคตรจะซวยเลยฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองกันอีกสักตั้งหนึ่งนะฮะ ก็ quest แรกของเรานะครับ เอ่อ มันให้เราไปคุยกับเหมือนกับหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะ ที่เราเจอนะ การเอาตัวรอดกฎการเอาตัวรอดของเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดอยู่ในป่าก็หาแม่น้ำนะครับ แล้วก็เดินตามแม่น้ำไป ถ้าเราไม่เจอแม่น้ำนะครับ เราก็หาหมู่บ้านนะ อย่างนี้ฮะ ผมเดินมาผมเจอหมู่บ้านเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมรอดแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เกมนี้มันจะเป็นเกมแนวบริหารนะครับผม บริหารผู้คน บริหารทรัพยากรนะฮะ แล้วแม่งมีภาษีด้วย ผมบอกเลยว่าเกมนี้ภาษีแม่งอย่างโหด ยิ่งประชากรเราเยอะภาษีแม่งยิ่งแพงนะ บอกเลย โอเค ก่อนอื่นเราไปหาคนที่เราต้องคุยด้วยก่อนเลยนะครับ จัดไป รัวๆๆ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 ๆเลยนะครับ ผ่านแล้วนะฮะ อ่าผมจะไม่อ่านเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็หลักๆก็เหมือนกับเราเป็นคนหมู่บ้านอื่นนะครับ แล้วก็มาหมู่บ้านนี้นะ เพื่อที่จะมาทำมาหากินนะ ไอ้คนนี้ก็รู้จักกับลุงเรานะครับ ลุงเรามันก็ตุยเย่ไปแล้ว มันก็เลยให้เราอ่ะอยู่ได้อะไรเงี้ย ไปสร้างบ้านเองอะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะมันให้เราเก็บสติ๊กนะฮะ สติ๊กหาไม่ยากครับ เก็บจากพวกต้นมงต้นไม้พวกนี้ฮะ ได้ละสิบอัน แล้วก็มองตามพื้นนะฮะ เจอหิน แล้วเก็บหินพวกนี้นะฮะ ตึ๊บ ตึ๊บ เอาได้อะไรมาวะเนี่ย ได้หินแล้วก็ให้คราฟขวานนะครับ กด คิว ขึ้นมาเพื่อคราฟขา เดี๋ยวลิ้นพันนะครับ คราฟขวานนะฮะ พูดเยอะจนลิ้นพันเนี่ยผมพูดมารอบหนึ่งแล้ว คอแห้งมากเลยตอนนี้บอกเลย แล้วก็เดี๋ยวให้เราทำ wooden hammer แล้วก็ตัดต้นไม้สามต้นนะฮะ แล้วก็ไปเก็บ เอ่อ ต้นหญ้านะครับ ผมก็จะทำไปเลย เกมนี้หลักๆนะครับ แรกๆอ่ะผมบอกเลยว่าอยู่ที่ฟาร์มแน่นอน ยังไงคุณก็ต้องฟาร์มต้นไม้ ตัดต้นมงต้นไม้นะครับ ตัดแบบว่าตัดกันจนมือหงิกอ่ะ ผมอาจจะได้ตัดเหมือนกัน ฉากที่เราต้องมานั่งตัดต้นไม้เยอะๆนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เกมมันน่าเบื่อนะ ผมยังเบื่อเลย เกมนี้บอกก่อนนะครับ ไปยืนทะเลอะทะล่าใต้ต้นไม้นี่มีสิทธิ์ตายได้นะฮะ มันทับหัวทิ่มเลยนะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ไปหาตำกันได้ครับ ที่ Steam นะครับ มีขาย Medieval นะครับผม ขายเกมให้เขาด้วยนี่ เผื่ออนาคตเขาจะสปอนเสื้อมาให้ ผมชอบเสื้อมากเลย แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้ต้องเล่นสักพักนึงแล้วอาจจะต้องอัดแล้วก็หยุดนะฮะ เพราะว่าผมเหนื่อยแล้ว จริงเหนื่อยมาก <coughs> พูดเจ็บคอเมื่อกี้นี้ อดถ่ายมาให้ผู้คนได้ดูกันเลย เดี๋ยวผมทำค้อนก่อนเขาให้ทำค้อนละ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บ ต้นหญ้าตามริมน้ำนะครับ <sighs> ชึบ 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 ชีวิตคนยุคกลางก็ลำบากอย่างเงี้ยฮะ เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น อยากได้อะไรก็ต้องทำเองนะ สมัยนี้ก็เหมือนกันนะฮะ กินน้ำเฉย น้ำที่มีขี้ตะไคร่ด้วย เสร็จละ ทีนี้มันให้เราทำบ้านนะฮะ รอบที่แล้วผมก็ไปสร้างไกลอยู่นะ แต่ว่ารอบนี้ผมกะว่าจะเอาใกล้ๆแถวนี้แหละ มันวิ่งส่ง quest ง่ายเลย แต่ quest อื่นมันก็โคตรไกลเลย จาก test มาแล้วเมื่อกี้ ไกลเกิน เกมนี้ quest จากชาวบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับ เอ่อ เปรียบเสมือนเราเป็นไปรษณีย์นะฮะ หรือไม่ก็ ไรเดอร์นะฮะ ที่ต้องส่งของนู่นนี่นั่นนะครับ ให้ ให้กับพวก นี้นะฮะ หมู่บ้านแม่งอย่างไกลเลย เดินทีนี้ขาลากขำเปียกเลย อ่ะ ผมเจอ ซากรถนะฮะ มีของดีอะไรให้เราไหม อืม มีวีดว่ะ เป็นหญ้านะฮะ ก็ ปลูกมาแถวนี้เลยกันบ้านอ่ะ เอาตรงนี้ ง่ายดิ ได้ปะวะ เป็นเนินเนี่ย ขอขยับไปหน่อยนึงดีกว่า เอาเป็น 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 ตรงนี้ก็ได้ เอาตรงนี้มันดูไม่ค่อยเนินเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้คือเก็บตาย ไม้ห้าสิบ หินสิบ แพลง โอเค บ้านเร็วแรกก่อนเลย หาหินสิบก้อนนะฮะ เนี่ยใกล้ๆ กวาดเอาจากตรงนี้ กวาด อ่ะ ไอ้หญ้าเลือดมังกรนี่คือดีมากเลยนะ ผมบอกเลยช่วงต้นเกมเนี่ย คุณเก็บไว้เยอะๆได้เลยเวลาคุณเจอสัตว์ป่านะ สัตว์มันแบบว่า งับคุณแน่นอน แล้วก็เกมนี้มี skill ด้วยครับเนี่ยมันแจ้งเตือนให้ผมอัพละ นี่เป็น skill การเอาชีวิตรอดนะครับ ปรับ ก็คือมีหลากหลาย อันนี้ผม ขึ้นโครงบ้านก่อนนะครับ อย่างเงี้ยตอกกันสดๆอย่างเงี้ยแหละ กว่าจะเสร็จแต่ละหลังคิดดู คนในหมู่บ้านยิ่งเยอะนะครับผม ยิ่งทำบ้านเยอะอีก แล้วเราต้องมานั่งตอกเองด้วยประเด็นอะ อันนี้ประสบการณ์ที่เล่นมาแล้วนะฮะ ก็เลยบ่น แต่ดูไปเรื่อยๆก็รู้ครับ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ อันนี้ผมก็ขออนุญาตเล่นเป็นวันๆไปนะ อาจจะแบบแถมให้สองวันถ้ามันไม่ถึงสิบห้านาทีนะ เพราะว่า อัดนานแล้วเครื่องมันดับครับ เครื่องมันไม่ไหวละ มันเป็นแบบว่ารุ่นเก่าแล้วซื้อมานี่จะสิบปีแล้วไหมเนี่ย อืม ประมาณหกเจ็ดปีแล้วอะ ต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้ว ก็ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ดันช่องนี้ขึ้นหน่อยนึง ช่องน้องใหม่นะ ไฟแรงเฟอร์ ผมก็เลื่อยเปื่อยผมไปเรื่อยอะ ถ้าชอบก็กดติดตามผมด้วยแล้วกัน เผื่อในอนาคตเราอาจจะได้เจอเกมแบบนี้อีก ผมก็จะมาเล่นให้ดูอีกนะครับ ขาดแล้ววะ ขาดสโตน เก็บ เก็บ อ้าว ชิบหาย อ๋อ ยังไม่ได้สร้างอะไรของกูวะเนี่ย ก็ช่วงนี้ถ้าว่างๆผมก็ลงแม่งทุกวันอะ เล่นแล้วก็ตัดลงนะ มีลืมเปลี่ยนภาษา เก็บ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเต็มนะ เออ โอ้ เกือบละ เกือบหัวแตก อ่า นั่นไง เรียบร้อย <laughs> ถึงกับแจ้งเตือนกันเลยทีเดียวเชียว โดนต้นไม้ทับ ชิบหาย โปรยังไงให้ตัดไม้โดนต้นไม้ทับเนี่ย ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป เดี๋ยวผมจะตอกหมุดอันใหญ่ไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บสติ๊กที่หลัง เป็นแผนการนะฮะ เป็นสัดเป็นส่วน สำหรับบ้านหลังแรกของเรานะฮะ บอกเลยว่าโปรเจกต์นี้ยาวๆฮะ ยาวๆเลยฮะ ผมอาจจะไม่เป็นไปโปรเจกต์อื่นเลยนะ สำหรับเกมนี้ก็คือถือว่าเป็นเกมเปิดตัวของช่องเลยนะฮะ ถ้าเกิดเอ่อมัน เล่นไปยาวๆนะสนุกนะ ผมอาจจะอัดรวมเป็นร้อยวันนะ ตอนแรกผมคิดจะทำเป็นร้อยวัน แต่ว่าดูจากสภาพคอมผมนะยังไม่ไหว สิบห้านาทีก็ไปแล้วคอมกู ระหว่างนี้ที่ผมตัดไม้นะครับ ผมก็อาจจะ ตัดฉากนะครับ New Building นะครับ Unlock นะ Well ก็คือบ่อน้ำนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องเดินมากินน้ำนะ ตาม ลำธาร บอกว่าจะตัดจะตัดแต่ว่ากูว่าน่าจะครบพอดีมั้งเนี่ย ตอกเข้าไป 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 แต่บ้านของเราก็จะเสร็จภายใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ บ้านหลังแรกของเรานะฮะ เอ่อ บ้านน้อยกลอยใจ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ สามที่นอน รีวิวบ้านนะฮะ สามที่นอน ไม่มีห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องเก็บของ เป็นรังนะฮะ ไม่ใช่ห้อง เป็นรังเก็บของนะฮะ รูปทรงบ้านดีไซน์มาจากฟางอาปาเช่นะฮะ ปลูกมาจาก เอ่อ ข้างทางนะฮะ แล้วก็โครงสร้างของบ้านจะมีเชือกระโยงระยางนะฮะ ซึ่งเอามาจากไหนไม่รู้นะครับ ตอนแรกไม่เจอ แล้วก็ตัวบ้านนะฮะ จะเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะฮะ ห้องสตูดิโอนะฮะ ห้องครัวที่แสนจะปลอดภัยของเรานะฮะ ก็คือบ้านเหมือนคล้ายๆกับบ้านไม้นะฮะ ก่อครัวไว้ในบ้านนะฮะ เวลาย่างปลาก็อาจจะทำให้ไฟไหม้แล้วก็ตายคาบ้านได้นะฮะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เราไปทำ quest ต่อดีกว่า quest มันให้เราทำ trap rabbit นะฮะ trap rabbit trap rabbit อ่ะ ของไม่พอผมต้องไปเก็บ stick เพิ่ม ตอนทำบ้านนะผมบอกเลยว่าเหนื่อยชิบหาย ก็คือผมวิ่งเก็บวิ่งเก็บของอยู่หลายรอบมากอะแต่ผมไม่ได้ตัดให้ดูเพราะว่าแม่งน่าเบื่อมาก <laughs> แบบว่าเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้คือการฟาร์มเพื่อ craft ของอะก็จะตัดให้ดูเป็นแบบว่าเฉพาะตอนที่มันแบบว่านิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกัน เพื่อจะได้ไม่เบื่อกัน แล้วก็ทำอันนี้เสร็จแล้วก็ให้เราทำอาวุธนะฮะ ทำมีด ต้องหาหินเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง โอเค ทำหาหินเพิ่มนะจ๊ะ ได้แล้วมีด เสร็จแล้วก็ให้เราฆ่าสัตว์หนึ่งตัวนะฮะ แถวนี้ เริ่มล่ากันเลยดีกว่า อาจจะล่ากระต่ายนะ ง่ายดี เพราะว่าวิ่งทัน วิ่งตามมันทันถ้าเจอนะ แล้วจิ้มจิ้มเอา ผมลองเดินดูก่อนว่ามีไหม มีหลุดมาให้เราฆ่าสักตัวไหม เราจะล่าสัตว์เราต้องใจเย็นนะ รีบร้อนไม่ได้นะฮะ ไม่งั้นสัตว์มันจะแตกตื่นนะฮะ ต้องจ้องมองนะครับ ผมเห็นแล้ว มันยืนตัวโกงอยู่ตรงนู้นนะ สิ่งที่เราทำคือวิ่งใส่มันเลย แบบใจเย็นนะ วิ่งใส่แบบใจเย็นแล้วก็ทิ่ม ทิ่ม ทิ่ม เรียบร้อยฮะ แล้วก็แล่น้องมา เอาไปใช้กันได้ครับ รับรองไม่อดตายแน่นอน สำหรับวิธีล่าสัตว์นะฮะ ระหว่างทางถ้าเกิดผมเจอพวกเอ่อไม้อะไรเงี้ยผมก็จะเก็บไปด้วยนะ เพราะว่ามันต้องใช้เยอะ ดีกว่ามานั่งฟาร์มทีหลัง สิบยี่สิบอันก็ยังดี ก็ quest ก็ให้เรารอ season พรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกับคนในหมู่บ้านนะ ผมไปคุยก่อนเลยแล้วกัน ดูความแม่นของผมนะ จึบเรียบร้อย ไม่โดน นกหนี โคตรอย่างรั่ว ระหว่างทางก็เดินเก็บมงเก็บไม้ไปด้วยนะฮะ เก็บไปเลยระหว่างทาง อย่างน้อยได้ใช้ แน่นอนแหละ จะไม่ต้องมานั่งฟาร์มทีหลังนะครับ แล้วเราไปส่ง quest ก่อนนะฮะ เอ่อ quest ของ Union Gold นะฮะ story หนึ่ง ก็คือไอ้ลุงคนนั้นนะ อยู่ไหนเนี่ย อ้าว เอ็งอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในโรงเบียร์เหรอ โรงเหล้านะฮะ อ๋อ เป็นป้าขายเหล้า โอเค พอจะนึกออก quest นี้คือ quest อะไร อีป้านี่ให้ไปส่งกับลุงคนนั้นนะ เอาของนี้ไปให้ลุง ที่เหลือก็เป็นของเรานะฮะ หวานหมู จริงๆมันอยู่ใกล้กันมาก มันเดินมาส่งเองก็ได้นะจริงๆเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ quest ก็คือให้เรานอนแล้วก็วันถัดไปนะครับ มารับ quest กับเขาอีกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมจะยังไม่รับ quest กับชาวบ้านนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากลำบนนะตอนนี้ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะฮะ เก็บนี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ่อไม้ เอ้ย สร้างบ่อ บ่อไม้อะไร บ่อน้ำ แล้วก็ย่างเนื้อนะฮะ วันนี้สำหรับคืนแรกของเรานะฮะ ผมขอแก้มืออีกทีหนึ่ง นี่ ประมาณนี้ เอ้ย โอ้โห เกือบ เกือบจริง โอ้โห นี้เราก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวเราสร้าง ต้องสร้างไหมว่าบ่อน้ำเนี่ย เพราะว่าน้ำก็อยู่หลังบ้านเดินไปกินก็ได้นะ สร้างไว้ก็ได้วะ ใช้ไม้สิบใช้อันนี้โอเคสร้างมาตรงนี้นะฮะ สร้างมาข้างบ้านเลยเดี๋ยวเราค่อยย้าย ไปตัดไม้นะ เกมนี้ก็จะมีหงมีเห็ดเก็บให้เราทำอาหารนะมันมีเมนูอาหารด้วยนะโคตรเยอะ บอกเลยสำหรับคนที่ชอบทำอาหารเนี่ย ผมได้ แต้มคะแนนมาอัพเกรดเออัพเลเวลอยู่แล้วนะฮะ อ่ะผมแจ้งเตือนว่ามันเย็นละคนนอนได้แล้วนะฮะแต่ผมจะทำบ่อน้ำให้เสร็จก่อนนะฮะ โห โอเคไม่เป็นไรวิ่งไปเก็บไกลอยู่เนี่ย เก็บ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  โอเค พอไหมวะขอให้มันพอขี้เกียจวิ่งแล้วเนี่ย stamina เราเหนื่อยมากนะตอนนี้ สี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราก็จะเดินมากินน้ำตรงนี้ได้แล้วนะฮะ จริงๆจะกินตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าข้างหลังก็มี แต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามนะฮะสำหรับบ้านหลังแรกของเรานะครับผม วันนี้เราก็จะรีวิว ที่ตักน้ำนะครับที่สร้างมาด้วยความยากลำบากนะฮะโดยการเอา ไม้เอาหินนะฮะมาทำเป็นสไตล์อาปาเช่นะฮะแล้วก็ ทำ เป็นที่ตักน้ำนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่หิวน้ำนะฮะก็สามารถเดินมากินตรงนี้ได้นะครับจะปลอดภัยกว่าเราเดินไปกินข้างหลังนะฮะ ซึ่งอาจจะมีพยงพยาธินะฮะอยู่ในนั้นได้นะฮะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะเข้าไป ย่างเนื้อนะฮะอ่าย่างแต่ละทีก็ต้องลุ้นนะฮะไม่ให้ไฟเผาเผาบ้านตัวเองนะฮะ คิดได้ไงว่าเป็นบ้านไม้แต่ว่ามี ที่ย่างเนื้อข้างในแม่งเป็นแบบเอามาย่างไว้ข้างในบ้านเนี่ย แต่เขาก็มีหินอยู่นะมันก็ดูปลอดภัยอยู่ ก็วันนี้ก็ นอนก่อนเลยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปรับ quest ต่อนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วหนึ่งวันนะฮะสำหรับเกมนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ Medieval นะครับ แล้วก็ช่อง FUNNYMANDER นะฮะยังจำชื่อช่องตัวเองไม่ค่อยได้นะตอนนี้ เพิ่งทำมันมาดเลย แล้วก็อาจจะผมอาจจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมอัดอัดยาวไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้พูดสักคอแห้งเลยแต่ว่ามันดับนะครับ คอมันดับว่าเหมือนกับไฟมันไม่พออะไรเงี้ยฮะผมอาจจะเล่นเป็นวันๆไปหรืออาจจะเพิ่มเป็นสองวันนี่ครับ ต่อรอบนะ ถ้าเกิดผลตอบรับมันดีอาจจะทำเป็นห้าสิบวันแล้วก็ร้อยวันนะครับสำหรับเกมนี้โปรเจกต์นี้ยังยาวๆครับน่าจะมีอะไรทำเยอะแยะนะฮะก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ FUNNYMANDER นะครับผมสำหรับช่องที่มีเกมเป็นข้ออ้างแล้วก็เล่นมุกแป๊กตลอดเวลานะฮะเจอกันครับบ๊ายบาย